สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีเมษ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2563 นี้ครับสองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 ตุลาคม 2563 ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 4 ดวง ไม่นับดาวจันทร์เลข 2 นะครับก็ได้แก่เลข 3 ครับดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายนะครับจากราศีเมษเนี่ยเดินถอยหลังนะครับเดินถอยหลังนะเดินพักองศา จากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 9 แล้วก็เลข 4 ครับดาวพุธนะเดินพักถอยหลังเหมือนกันนะครับพักองศาเหมือนกัน ก็จากราศีตุลเข้าสู่ราศีกันเนี่ยในวันที่ 10 แล้วก็เลข 1 ดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 17 แล้วก็เลข 6 ครับดาวศุกร์ย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันเนี่ยในวันที่ 24 ตุลาคมนะ เลข 3 ดาวอังคารเนี่ย เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษด้วยนะครับ นะตอนนี้เดินทำไมครับเดินถอยหลังเดินพักองศาอยู่นะถ้าเป็นศัพท์ทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักองศา นะครับเพราะนั้นลักษณะการโคจรแบบนี้ก็จะส่งผลให้นะครับในภาพรวมเนี่ยของชาวราศีเมษในช่วงนี้นะครับก็จะมีเรื่อง เครียดครับมีเรื่องเครียดมีเรื่องที่ต้องวิตกกังวลมีเรื่องของความกังวลใจอะไรบางอย่างนะครับอาจจะกังวลใจในเรื่องของสถานการณ์ณปัจจุบันแล้วก็อนาคตก็ได้ครับเกิดความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างในอนาคต ของการงานนะในอนาคตก็ได้ นะครับรวมไปถึง ในช่วงเดือนนี้นะครับชาวราศีเมษเองนะก็มีเกณฑ์การเดินทางนะมีเกณฑ์การเดินทางนะไปต่างแดนถิ่นไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะครับในสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยนะการไปต่างประเทศอาจจะเป็นการยากสักนิดนึงอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากลำบากสักหน่อยนะครับก็เน้นเป็นเรื่องของการไป ภายในประเทศนะครับภายในประเทศนี้อาจจะไปท่องเที่ยวก็ได้นะครับไปทำติดต่อธุรกิจการงานก็ได้นะครับไปปฏิบัติธรรมไปทำบุญนะไปทำบุญไปไหว้พระก็ได้นะครับนะเพราะว่ามีเกณฑ์การเดินทางไกลเนาะนะครับในช่วงนี้ นะ และส่วนในเรื่องของการงานย้อนกลับมาเรื่องการงานนะครับเนื่องจากที่บอกว่ามีความกังวลใจมีความเครียดเพราะอะไรครับเพราะว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยการงานมีความผันผวนค่อนข้างจะมีความผันผวนแล้วก็มีความไม่แน่นอน นะครับนะมีความไม่แน่นอนปัจจัยตัวแปรต่างๆมันเปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไปทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ย ต้องชะลอนะต้องชะลอการตัดสินใจออกไปกำลังรอข้อมูลอยู่นะอาจจะเป็นช่วงรอข้อมูลรอข่าวสารอะไรบางอย่างเพื่อประกอบการตัดสินใจในช่วงนี้ก็เลยแลดูว่าเป็นช่วงที่แบบเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยแน่นอนนักนะในช่วงนี้นะยังไม่ค่อยแน่นอนนักนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าการงานมันไม่คืบหน้าเท่าที่ควรนะครับหรือว่าการงานที่เราทำอยู่เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่คืบหน้าเท่าไหร่นักตามที่ได้วางแผนไว้ตามที่ได้คิดไว้นะครับ นะ ยกเว้น นะครับยกเว้นนะยกเว้น งานที่เกี่ยวกับ ต่างแดนถิ่นไกลต่างจังหวัดต่างประเทศงาน Import Export นะงานที่เกี่ยวกับสินค้ามือสองนะครับ ของเก่าวัตถุโบราณนะเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะงานที่เกี่ยวข้องกับวัดนะหรือ โบราณสถานนะหรือศาสนาความเชื่อนะกลุ่มพวกนี้นะครับจะประสบความสำเร็จดี งานพวกนี้จะประสบความสำเร็จดี นะในช่วงนี้นะครับนะ ส่วนทางด้านการเงินนะทางด้านการเงินช่วงนี้ครับราหูเนาะอยู่ตำแหน่งนี้ที่เขาว่ากัน <laughs> ราหูค้นทรัพย์นะครับราหูค้นทรัพย์ก็อย่างที่ผมพูดเนาะราหูค้นทรัพย์มี2แบบนะครับค้นทรัพย์เข้ากับค้นทรัพย์ออกค้นทรัพย์เข้านี่คือได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับในเดือนนี้เนี่ยราหูค้นทรัพย์เข้าสำหรับชาวราศีเมษนะครับนะราหูค้นทรัพย์เข้ามีเกณฑ์ครับได้โชคลาภจากการเก็งกำไรนะจากการขายของนะขายของกลุ่มไหนครับกลุ่มแฟชั่นพวกที่เป็นแบบ กลุ่มแฟชั่นเป็นกระแสนิยมนะครับมาเป็นพักๆนะเกิดจากการเก็งกำไรเนี่ยแหละเป็นนายหน้าตัวแทนก็ได้กลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้จะสร้างเม็ดเงินสร้างกำไรให้ช่วงนี้นะครับมีโชคลาภจากเรื่องอย่างนี้นะหรือว่ามีโชคลาภแบบเป็นโชคลาภเลยนะได้โชคลาภได้เงินก้อนมีลาภลอยนะครับทีนี้นั้นได้จากใครได้จากลูกน้องนะลูกน้องบริวารลูกหลานกลุ่มนี้นะจะนำโชคลาภ นำ ลาภลอยมาให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับนะอย่าลืมนะครับใช้ด้านดีของราหูด้วยนะ นะฮะราหูมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะครับดีไม่ดีไปดูในพระราหูคือแล้วกันไปดูคลิปนั้นแล้วกันนะครับนะ ก็คือไปแยกนะครับเราต้องใช้ด้านดีของพระราหูเท่านั้นนะครับนะใช้ด้านดีของพระราหูแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆขยับไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ส่วน โฉลกโชคลาภนะของชาวราศีเมษนะครับวันที่ดีนะวันที่ดีได้แก่วันที่3ถึง8 3ถึง8นะ12ถึง17 12ถึง17แล้วก็23ถึง28 23ถึง28นะส่วนทิศที่ดีได้แก่ทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือกับทิศตะวันตกเฉียงเหนือ2ทิศนะครับตะวันออกเฉียงเหนือกับตะวันตกเฉียงเหนือนะบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ก็ได้แก่นะครับผู้หญิงนะผู้หญิงที่ชอบแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวนะครับหรือว่าเป็นผู้หญิงหน้าตาดีผู้หญิงสวยแหละครับนะกลุ่มนี้นะจะนำโฉลกโชคลาภมาให้รวมทั้ง ลูกหลานนะลูกหลานบริวารลูกน้องอันนี้ก็ได้หรือผู้ที่มีอาวุโสน้อยกว่าอายุน้อยกว่าอันนี้จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับนะ ทางด้านความรักนะฮะความรักท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะก็เดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับความรักในภาพรวมเนี่ยถือว่ารักกันดีมีความสุขครับนะในช่วงปลายเดือนอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันบ้างนะช่วงปลายเดือนนะอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันอยู่บ้างก็ใจเย็นๆใจเย็นๆนะพยายามหลีกเลี่ยงเหตุการณ์อันไม่สงบแล้วกันครับนะพยายามหลบๆเลี่ยงๆเอาแล้วกันนะครับนะ และทุกอย่างก็ผ่านไปครับนะ ส่วนคนโสดนะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะ นะครับซึ่งคนถูกใจที่ว่านี้ก็มีลักษณะของความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะครับนะจะมีลักษณะของความเป็นผู้นำที่ค่อนข้างจะสูงนะ มีความมุ่งมั่นนะค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่นตัดสินใจดีนะครับเป็นคนที่คิดอะไรดีตัดสินใจดีนะครับมีหลักการมีเหตุผลนะครับรักความยุติธรรมไม่ชอบเอาเปรียบใคร นะครับครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคม 2563 นี้เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ